สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ โอ้ ย่างไปเบิ่งอันนี้ก่อนนะ ห้องซ้อมศิลปินครับ พาย่างเบิ่งห้องซ้อมศิลปินครับพี่น้องครับ อันนี้บ้านอาจารย์อำนวย อาจารย์อำนวยอยู่ไส อยู่สระบุรี บ่แม่นครับ อาจารย์อำนวยอยู่บ้านแพงครับ นี่แหละครับบ้านเพิ่นครับ บอร์ดเพิ่นสร้างให้ นี่ โอ้ นี่แหละครับ ห้องซ้อมศิลปิน เปิดปูกระเบื้องตัวนี้ นี่แหละครับ เปิดเข้ามาก็สิเป็นห้องซ้อมครับ ซ้อมลำ ซ้อมร้องนะครับ โอ้ ปาด มีฮอดพักผ่อนหย่อนใจข้างบนบ่ เออ สุดเท่านั้นแล้ววะ
จัดไปโลด เฮามื้อนี้
เอามื้อนี้ มื้อนี้บ่มีงานครับ
บ่ เดี๋ยวก็รถเขามาที่เมิด เขามาพักหมดเลย ม่วนแล้วล่ะมื้อแลง
เอาคีย์บอร์ดมาตั้งเด้อ คีย์บอร์ดนะ
ครับ ไปครับ เสี่ยบี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอ้า เสี่ยบี้กะสินอนแถวนี้ล่ะ ปูสาดนอนครับ
นี่แล้ว เรื่องนี้แล้ว
โอ้ บรรยากาศ อยู่ข้างบนนี่สุดยอดดีว่ะ
บรรยากาศดีเนาะ กล้วย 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 นี่อะไรวะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
โอ้ แนมมุมบนจริงๆ สุดยอดดีว่ะ
ไปจนบ่อยากอายละ
ไปดูอะไร เขาเดี๋ยวเขาทุกคน เดี๋ยวเขาทุกคนเนาะ
ไปจนอยากอายละ คิดว่าทุกตำบลหมดแล้ว
มันก็นี่อะไรครับเนี่ย
เชียร์
โอ้ย ช่วงท่านเรา อาจจะได้ไปเที่ยว
เช้าเย็น
ได้ไปเที่ยวจังไรบ้างล่ะ
บ่ได้ไปไสเลย
ไม่ได้ไปเลย
ยากยาก ยากน้ำคลิป
อ๋อ คลิปเรื่องของเรื่อง
อืม
ถึงกิ้งมาได้วะเนาะ
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องคือบรรยากาศนะครับห้องซ้อมลำนะครับ
เอ้าคนตากเห็นอย่างน้อยเนาะ
บอกกันคลิป
พี่สมบ่
สวัสดีครับผม
นี่อย่างวะ
ตักต้องกัน
ตากต้องแหละ
ดีเลยเฮ็ดได้
เห็นยัง
อันนั้นแหละปิ่นได้
เออ
เดี๋ยวจะเอามาให้เราเฮ็ด
เดี๋ยว บุกครัวกันนะบุกครัวยายแป๋วกันนะ
แม่อยู่นี่อยู่มีผู้มาทายน้ำผู้หมูปากหมูเว้าผู้ปกติอยู่แต่ผู้เดียว อยู่แต่
บ่ผู้เดียวบ่อาจารย์โอ
ผู้เดียวเหรอครับอยู่ผู้เดียวเนาะ
สร้างบ่
อยู่สั่งแล้วก็จะบอกเว้ยเลี้ยวใส่เลี้ยวขวาแต่ที่บอกยังจะขึ้นบอกยังไงแต่ละมือก็ได้
โอ้ตากต้องอย่างน้อยเลย
มันบ่หนักดอกโอ้ยหนักซ้ำผู้ชายมันบ่หนักดอกซ้ำนี่
บุกครัวยายแป๋วครับ
มาจะมีไปกินข้าว
ได้อย่างกิน
ตำบักแตงโอ้ตำบักหุ่ง
โอ้
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ตำบักหุ่งเสร็จโอ้คุณนี่เลิศ
ดีครับ
ดีเลิศเก๋งานเนี่ยดีเลิศเก๋งานเนี่ยมันเพื่อนบ่ไปงาน
โอ้สุดยอดเลยดีเลิศ
พักผ่อนครับพักผ่อน2 วัน
กินข้าวก่อนเพื่อนเลย
เราส้มตำ
อันนี้เหรอเปิดตัวพ่อครัวแม่ครัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย
แม่ครัวซื่อๆอันนั้นแฟนเราสิมาส่ง
เอาแม่ครัวซื่อๆอ๋อเวลามาส่ง มาหันหน้ามาคอยเปิดเจ้าคนแรก
คนน่ะ
ซื้อหยัง
ซื้อตุ๊กจ้า
ซื้อตุ๊กก็มันไหน
คนบันดงจ้ะ
เจ้าอย่าให้แล้วหลาย
บ้านดง บ่ได้ให้
เสียงเจ้านั่น
ต้องถามก่อน ต้องถามก่อนมีประวัติปะ
ฮะ ไม่ต้องถามว่ามีประวัติไหมพอคลิปนี้ออกไปปุ๊บทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผย ถูกเปิดเผยเองอยู่บ้าน ดุดง
บันดงจ้า
อำเภอ
อำเภอบันแฮด
บ้านแฮด
บ้านเดียวกับซอนี่ล่ะ
บันเดียวก็ซอจ้า
อ๋อ
บ้านเดียวกับยาย
ครับถูกเปิดเผยแล้วเด้อวันนี้ มีหยังอยู่สนักติดหลังอ่ะคลิปนี้แหละครับที่ถูกเผยแพร่ออกไปครับ
วันมูลเจ้า
ก่อนมู
เปิดซิ่ง
เหมือนบอกว่าบ่อยคอยมาเปิดซิ่งก่อนมู
ไปก่อนมูก่อนดิ
ไปก่อนมูคือกัน
เจ้าสิไปใส่
ฮะไปใส่
เจ้าสิไปใส่
บ่ได้ไปสายพูดถึงว่าคอยเปิด
ห้องบีบีห้องอ่ะ
บ่แมนข่อย
ห้องมึงห้องอ่ะ
ห้องบีลูก
ห้องบีอ่ะ
โอ้ยอาบน้ำวะเนี่ยแอดมินเลย
เอาเจ้าคือว่ามันเป็นบ่แมนทีมงานขอบตาดำกับมีแล้วทีมบลบนอนกับมีแล้ว
อ่า อ่า
ทีมบ้านขิว
ทีมมันคิวกับมีแล้ว
อ่า
ทีมงานบ่อาบน้ำกับมีบัดนี้
นี่
อ่า
ทีมไอ้นี่
สาวหน่อย
นี่ทีมงานเนี่ยอะ
ตื่นร่อง
อืม
รถมันไม่เป็นไรนะวิ่งไปคุณไฟก็ไม่คุณขึ้นเนี่ย
เออเอาไม่ยังเอาไปเก็บในเฮียนนี่มาเท
มึงสิซิมตำสมเย็บแป๋วก่อน
บ่แซ่บดอก เป็นจังใด
ค่อย ค่อยมักอันนั้นเจ้าไหม
เปรี้ยว
ไอ้ขี่ป้าเอ้ยบ่แม่นขี่ป้าขี่
อย่าเว้าม่วนๆว่าม่วนๆ
ไอ้ ไข่ป้าไหม พ่อใหญ่ซ่านเอามากินโอ้ติดใจเลยวะ
ได้กินอย่างเงี้ยไม่ได้ผ่านบ้านข่อยง่ายเด้ ไปล่ำบ้านหมอนอิงกูแน่จะได้กิน
คือยังวะ
ร้านพวกทางเดียวกันเด้โทรบอกอีแม่เอาไปส่ง
อืม
ห้ามตี ห้ามตีแซ่บบ่แซ่บก็งึบไว้หั่นล่ะ
จับอยู่
มาไหนเลย
ได้อะไรกินกัน
เอ้า แม่งกล่องคือหลายแท้ใส่หมวกอีหมงได้บ่สวัสดีค่ะอาจารย์โอไม่กินข้าวจ้า
ครับสวัสดีครับ
ตำมะฮวง ตำมะฮวง
ทำหงคือเส้นคือม่วงเลย
จังซี่ล่ะ
ยกคนนี้เลย5 บาท
อืม
5 บาทเลย
ขอแพงเนี่ยสมุนนี่จะจบไรเออเดี๋ยว
กินเบิดนี่ก็พากันไปเล่นวัด
พาน้องไปเรียนเดินวัดเด้
พาน้องไปเล่นวัดกับบ่สั่งกับสนามมัน หม่องเปิดวงนั่น
วันนี้มีหนังฉายด้วยเลยเขาบอกกัน
อืม
หนังนี่ไหน
บ้านที่นั่งไง
บ้านป๋าอำนาจ
เอามีหนังไม่ใช่เหรอ
แม่น้ำกลางแปลงไม่มาแรง
ใช่ วันนี้เขาแก้บอล
ว้าย
แต่พี่สนจะแก้ล่าง
จะแก้ล่อง
แกล่างไอ้เพชรบ่
มาเบิ่งหนังกลางแป้งนู่นขนาดมาเรื่อง
ผู้ใดสิไปหาบเจ้าพยาการใช่คือว่าสิไปส่งเจ้าแล้ว มาอาจารย์ ไปใส่มาเนี่ย
จิบเกียวบ้างเดี๋ยวมาทายรอเลย
เลยเคยโทรหาอาจารย์โอแล้วหาอาจารย์โอไปหับ
น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าเปิดบ่
ก็เปิด
ไม่ได้กินหลายมื้อแล้ว
เนาะอาจารย์โอเนาะ
อะไรครับ อะไรก็
โทรหาอาจารย์โอแล้วหาอาจารย์โอไปหับ
เป็นยังไอ้ผมเป็นยังก็
หับมาเบิ่งหนังมา
เจ้าสิมาเบิ่งนางกลางแปลง้เจ้าก็เหมารถมาโลดโกสุมสารคามน่ะ
โอ ยว่ายังมันแรงตัว เดี๋ยวพี่พักอยู่เฉย
โกสุมท่าพระ เฮ้ยไปนอนหัดซี่เฮ้ยนัดกิกแรงเด็กแล้วเว้ย
อ๋อฮักชี ฮักชีคาเฟ
หาว่าว
่
ยายแป๋วนี่กระเด็น
อื
เดี๋ยว FC ก็จะเข้าใจผิด
ม อืม
เอา
ผมก็เห็นดูอยู่เลยแหละ
พอการใช้เรานอนอยู่นี่แหม
แล้วนั่นใส่
นอนอยู่รถเราอยู่โดมนี่มันก็นอนได้เด้อโดมนี่พื้นที่ร้อยไร่เฮานี่ เจ้าบ่นอนเจ้าไปนอนหักซี่มันก็ต้องมีอย่างจักอย่าง
ตั้งนี้เด เอ้ย ดาบผ้าเนี่ยก็นอนได้ตัว
พอกันใส่ตัวดี
นี่
ทำที่นอน
นี่เฮ็ดอยู่นี่บ่อึดบ่อยาก
เอาบอกเหตุผลเนี่ยทำไมต้องไปนอนพุ่น
บายนี่ บายนี่ก็หายแล้วพอกันใส่
ฮะ
บ่หายดอก
ทำไมต้องไปนอนพุ่นเหตุผล
หืม
เหตุผล
อืม
น่ะเห็นบ่
อืม อืมนี่คืออะไร
อยู่ในใจนี่นะ
เออยังเห็นใจเนาะโอเค
น้องยายแป๋ว
เหตุผลของส่วนตัวครับพี่น้อง
เหตุผลส่วนตัว
บอกกันแน่แยก
บอกบ่ได้
บอกกันแน่แยกกันไปนอนบอกหยอกกันเนาะ
สาวเทเลยก็หลายสิเมื่อคืนเนี่ย
อู้ยหลายดีหลายจนแบบยางชนกันไหม
เอามาเดี๋ยวบ่ตายงานมากินข้าวพ่อจำมึง มาแม่
ตั้มมาคง
บอกคอยหมู
ไหนพ่อกันชัย
ส่งมาไป
ส่งทางไหน
ส่งทางไลน์เนาะ
ได้
เราต้องมีไลน์กันก่อนใช่ไหม
จังเงินกับยายยักย่างก็ได้ เพื่อนเจ้าคือสิขึ้นไปนอนแล้วล่ะ
โอ้โอ้โอ้ไป
กูได้ขึ้นไปนอน
พ่อ
อืม
แล้วเป็นเพื่อนซอ
เอาแล้วกลับมาเด็กว่ะ
พากันไปส่งลำแพนบอกกันมาลำเพื่อน แล้วง่วงแล้วนอนเดือกงานแล้วหลาย กินแล้วได้เมียไม่กินเลย
ยายสวัสดีครับ
เอ้าจ้าสวัสดีครับ
เอาไปส่งยังไงบ้าง
มันอยู่ไหน
อยู่ในนี้
อ๋อไม่ดอก
อยู่ในรายการใช่นะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกกา
อยู่ในไลน์นี้ เฮ็ดจังซั่น
เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ บุกครัวยายแป๋วครับพี่น้องครับ
แป๊บนึง
พร้อมครับ เปิดตัวแม่ครัวคนใหม่ครับ
เสี่ยบี้ เจ้าคือเอิ้นข่อยเป็นตาอันนี้แท้ ยายแป๋ววันนี้แหม
เอา ข่อยอยู่หน้างาน ข่อยเอิ้นพ่อใหญ่ซ่านนี่ล่ะ
คือข่อยเฒ่าเนี่ย
โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ